กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตอนนี้เราอยู่ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะอยู่หน้าวัดโป่งสะเก็ดบ่อวินชลบุรีพี่น้องเนาะ กินง่ายๆมาเดี๋ยวรอแก้มไป เคลียร์ค่าขนมนะคะ หยุดแล้วมื้ออื่นหยุด เดี๋ยวรอก่อน รอสั่งนะจ๊ะ สักครู่สักครู่ มากับ มอเตอร์ไซค์คู่ใจ วันนี้จะกินเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมันไก่เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวรอแกมมา กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ้า ก็ตอนนี้ก็อยู่ร้านแล้ว พิงสั่งเป็นเส้นมาม่าไปนะคะ แก้มสั่งเป็น เส้นหมี่ขาวอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มีข้าวมันไก่นำ นะจ๊ะเดี๋ยวรอปรุงสักครู่นะจ๊ะ สักครู่สักครู่กำลังได้กำลังได้ ครับเดี๋ยวไปปรุงกันพี่น้อง มาพี่น้อง มันไม่มี ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ กินไปเส้นมาม่าพี่น้องมื้อนี้ กินอยู่ข้างถนนนี่แหละได้บรรยากาศ บรรยากาศปลอดโปร่งโล่งดี อืม แก้มกินเป็นเส้นหมี่ขาว ปิงเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวไก่ ขออนุญาต หูบเส้นได้ปะเนี่ย อันนี้เพิ่นไว้กินกับข้าวมันไก่พี่น้องแต่ว่า พอจะกินกับก๋วยเตี๋ยวอืม กระเทียมสดอืมมันแน่ อืม บ่เผ็ดบ่ใส่บักพริกมาเลย อืมเข้มข้น แต่ว่าบ่มีโหระพาเด้อพี่น้อง ใส่เครื่องมาม่านำ อากาศก็ดีบ่ร้อน ว่าแต่เลิกงาน อืม ข้าวมันไก่เพิ่นก็มี ปกติจัดสอง กระดูก ไก่เพิ่นเป็นแบบ พวกโครงพวกสะโพก เพิ่นเอามาสับเป็นชิ้นๆพี่น้อง มีเรื่องก็อยากมาม่าก็อยาก แต่ว่ามาม่าชนะเลิศ ก็เลยเลือกเป็นเส้นมาม่า หืม เออ กากหมู ในรถ อัน กากหมูพี่น้องขายของอยู่ร้านมัน ร้านรถมอเตอร์ไซค์ มันเหลือ ขายบ่เบิดอยู่ร้าน เอามากินกับก๋วยเตี๋ยว ห่อมาพร้อม <laughs> อยู่ร้านเพิ่นบ่มีขายเด้ คนละห่อมันเหลืออยู่สามห่อ อืม อืมกากหมูเทหวบหาบเลยเทไปเลย กากหมู อืม ฟังเลย ชิมเส้นกัน โทษเด้อ เส้นมีขาว เห็นของเขาก็อยากของเขาเป็นตาแซ่บ ปรุงบ่ได้เผ็ดคักพี่น้อง ขายยามกลางคืนน่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ สิมีร้านเดียว คิดว่านะแถวนี้ แต่ว่าข้าวมันไก่เพิ่นน่ะ ชนะเลิศ แซ่บแซ่บที่สุด แถวนี้น่ะ สำหรับผิงนะ ร้านอื่นก็กินได้ แต่ร้านเพิ่นน่ะผิงมัก ข้าวมันไก่ร้านเพิ่น ตอนนี้ประมาณ ทุ่มครึ่งเลยปะ บางคนก็กำลังเลิกงานบางคนก็กำลังไปเฮ็ดงาน กากหมูเพิ่มความนัว อันนี้ของแก้มขโมยของแก้มมา <laughs> แก้มบ่เอาบ่มัก ร้านนี้เครื่องปรุงเพิ่นบ่หวงเลยเด้อพี่น้องทั่วเธอนี่ใส่เลยแล้วแต่สิใส่อืมเนื้อไก่ เพิ่นเอามาสับมั้ง นุ่ม มีคอมเมนต์ว่ากินเสียงแก๊บๆต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ข่อยลอง <laughs> พยายามแล้ว มัน มัน มันบ่ได้ มีเลือดพร้อม ใส่กากหมูเข้าไปก็เพิ่มความนัว มื้ออื่นก็หยุดพี่น้องหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าบ่ได้ไปไสดอกโอไมครอนโอไมครอน ตาย้านแรง ชลบุรีระบาดหนักแล้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาไปไสดอก เป็นตาย้าน นัว นัวแคบหมู ตีนไก่กับพี่น้อง ราคาก็บ่แพง ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบ สี่สิบห้า เกาเหลาก่อน อืม คุณมีตัวโมเลิกงานแล้ว ขั้นหลัง <laughs> เก้าโมงอ่ะ
มันจะมีสิบสาม
โรงงานเขาเลิกงานแล้วพี่น้อง
ใช้เวลาเดินทางนะพี่รู้สึกมีคือมันเป็นที่สองทุ่มยี่สิบสาม
อืมสองทุ่มก็ออกมาแล้ว สองทุ่มพนักงานขึ้นรถแล้ว
ต้องทุ่มยี่สิบนาทีเลย
ออกจากโรงงานสอง ทุ่มยี่สิบห้าโอ้สิบ สิบกว่าเขาก็ออกแล้ว เพราะว่าตะกี้พิงขายมินิมาร์ทอะ ต้องรอ บูหลายขั้นตอนกันเลยเลยแก เส้นนี้ออกไปนี่ก็จะไปเขาไม่แก้วแล้วก็สัตหีบ
พัทยา
อืม
โอ้ประมาณประมาณพัทยาเซ็นเอามาแก้ว
สัตหะสัตหีบยังวะแกม อันมาบตาพุดระยองจะเส้นนี้
เหรอ
เออ
นี่คนขุนไปหาคนมาหรอ
เข้าตัวเมืองระยองฮะ อย่าว่าเด้อมีแต่โคตรโซนผุนมาเฮ็ดงานอยู่นี่ พวกพี่หวานพี่คนสวยน่ะกะมาแต่มาบตาพุดหมดเลย
ไม่เห็นงานใกล้ไหน
หึ
ไม่งานใกล้
เนี่ยก็
ไม่เห็นงานใกล้
อืม เขาจะอยู่กันดนหรอมั้ง สายลับพี่น้อง สายลับ สายลับมาก่อกวนลูกค้าแล้ว ที่เลย โรงงานข่อยมีแต่มากแบบไกลๆ นั่นก็แม่น
ที่สายตัวสังเกต
เออ
ลูกค้าก็กินลูกชิ้นกินบ้าง ก็อยู่โรงอื่น
มื้อนี้ขายลูกชิ้นกับม้วนม้วน
เออ
ออเดอร์บึบบับ
เอาพ่อขาย
อืม ก็ดีเบิดหรอวะ
เหลือคนงานมาก
อืม
พอดีเบื่อแล้ว เหลือแบบกี่คนคนสองคน
อืม เบิดแล้วดีแล้วเนาะ
รู้ด่า มันรู้ใจเลย ด่า
อืม
มันรู้ใจเลย คำนี้ถูกจุดมากเลย
อืม หันกล้องไปหาแกม <laughs> แกบอกว่า ได้ดาก เออมื้อเช้านี่ ได้ไก่เหนียวมา พากันมาอบกินหม้ออบลมร้อนพี่น้อง อืมอะไรอย่างวะ
โอ้ยกู
อืม
ไก่ตัวหนึ่งแต่ว่า หุงข้าวเป็นหม้อแต่ว่ากินข้าวคนละกับพี่
เออ มันต้องหุงข้าวกินเองนะจ๊ะบ่ได้ซื้อ ซื้อไก่มาอบกินเอง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย ซื้อไก่เหนียวมา
มันเลยกินข้าวบ่ได้บัด
<laughs> สีกไก่กินเล่นกันแล้ว เหนียวเป็นเหนียว กินแล้วแล้วพากันมานั่งแค่ขี้แขว
อืม
มันติดฟัน
เมนูนี่ต้องว่างเด้อจังกินได้
อืม นั่งแคะ คนอยู่ฟังวัดก็หลาย ฟังพุ่นของแถวถือ
อืม บ่เกินสองปัญหา เราต้องไปสัมผัสแบบนั้นบ้าง
อืม
เงินจะได้เหลือกิน
เวลามาตลาดกับ มา ฝากรวม ฝากรวมปุ๊บกะเข้าโรงงานเลย
ห้องแถวบ่สวยหรูอยู่แต่ว่าเงินเต็มกระเป๋าโอเคอยู่เด้
อืม
ก็สิฮ้อนสิหยังแหน่ เอ้อนอนบ่ได้ตาบวมไปเฮ็ดงานตาตาเหม็นหมีแพนด้านอนบ่ได้มันร้อน
ฮ้อน <laughs> เรื่องของแอร์เนาะ
ห้องแอร์ก็แพง อ๋ออาจจะบ่แพง
เฉลี่ยกันค่าห้องบ่แพงแต่ว่า
ค่าไฟ
อาจจะเพิ่มค่าไฟมานิดหน่อย
โอ้สำคัญอยู่นี่แหละ
อ๋ออยู่หันนี่ละอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ
เออโอเคเออบ่ต้องหา
อืมบ่ต้องไปไส
ยามเสาร์อาทิตย์เขาเจ้าก็ หอพักนะก็บ่ได้เว้าดอก
อืม
ตั้งวงนะคะ
คืนห้องแถวแบบนี้
เออคือห้องแถว
เออ
อืมอยู่นี่แหละ
แบบเฮาอยู่เนาะ อืมหม้องเก่านี่แหละ
อืม
เคยคิดสิย้ายห้องอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าก็ได้แต่คิดเนาะอยู่เพราะว่าหม้องเก่ามันก็ดีที่สุดแล้ว มันสะดวก มันสำบาย มันแบบ พอเปรียบเทียบ ว่าไปเช่าห้องที่มันถูกกว่า มันก็บ่สะดวกคือแบบนี้พี่น้อง
เงียบเลย
อืม
ห้องเย็นนำ มีอยู่บ่ค่าน้ำแพงกว่าค่าไฟห้องข้อย
ห้องข้อยขนาดแพงกว่าค่าไฟ
เขาบ่เคยซักผ้าเด้อ
อืม
เขาบ่เคยล้างถ้วยเด้อ
ข้อยอาบแต่น้ำ
เขามีแต่อาบเอ้อลางเทื่อก็บ่อาบ
อืม
เอ้ย แต่ว่าค่าน้ำแพงเด้
ค่าน้ำแพงกว่าไฟ เบิดเลยพี่น้อง
เลิศบ่
มีแคบหมูนี่เพิ่มความแซ่บอีหลี น้ำมันก็แบบแก้วแบบคือพอสมัยเรียน
เกี่ยวละห้าบาท
น้ำอัดลม อืมแก้วห้าบาท
โอเลี้ยง มักกินลำไย
สื่นใจพี่น้อง เอา อำลาพาจากตัวบาทเนี่ยกินอิ่มแล้วเนาะพอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เสิร์ฟๆมา อืม ผิงเงินกินเบิร์แล้วเนี่ย แก้ว เออ
ยังคือ
เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศอยู่ ริมถนนนี่กับเซเว่น อันนี้วัดโป่งสะเก็ดนะครับฟังผลคนกำลังเลิกงาน <laughs> หน้าร้านเพิ่นก็อยู่นี่แหละ ร้านเพิ่นเบิดไว้ไว้พี่น้องเพิ่นหยุดวันอาทิตย์พร้อม มาเด็กๆแน่นี่บ่มีกินนะจ้า <laughs> เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องรักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ้ากะ love you love you อย่าลืมกด subscribe เป็นพี่น้องคือเก่า ผู้ใหญ่บ้านให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ลืมสคริปต์